เออโอเคเสียงตบมือสวดๆให้จากบาทแดครับ เออ ไม่ยังกอบไม่บ่ดังตี ไม่ไปให้เขาเปิดให้ทำไม <laughs> โอเคโอเคโอเค อ่าน้องนางแดนเซอร์พักผ่อนก่อนครับ อ่า ครับ ฮะ คนมาเกิดดีแท้มีท่อนเยอะเด้อใบหาร้อยนั่น <laughs> ขออกหักซ้ำเทา ว่ามันคือขอเพลงเก่าแต่มันสิร้องได้ที่บ่เบิ่งหน้าผู้ของผู้ร้องติ อ๋อครับครับ อกหักซ้ำเทาครับ บ่าวผอม บ่าวผอมกับบ่าวกาก ซื้อจังไหนมาเป็นตะเพียดหวังซ้ำเทาคักแท้ เออบ่าวผอมกับบ่าวกากพะนะ <laughs> ครับ เอา ก่อนอื่นก่อนไก่ครับขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระอาจารย์พิสิทธิ์ของเฮาสก่อนเนาะนะครับ ผู้อยู่ในศีลกินได้ถ้ำผู้เป็นเจ้าอาวาสรักษาสถานที่แห่งนี้ครับท่านผู้นำนะครับบ่ว่าสิเป็นฝ่ายปกครองท้องที่ครับผู้บริหารท้องถิ่นทุกทุกท่านคุณพ่อคุณแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับสุขีมันอันตรายมาพาสุขยาตลอดสิ้นยามีเสาเก่ามองเด้อครับขอให้พวกพี่น้องมีตั้งแต่ความสุขครับอันตรายพ่ายถูกห่างไกลไล่เว้นความเจ็บเป็นยามาตองเงินทองให้เหลือใจสุขสำบายทั่วหน้าคือหลานหลาได้ส่งพรเด้ อพี่น้องสาธุ ฟังลำสะก่อนเอาสวดๆให้กับหมอแคนนะ อันนี้ลูกไส้หมอแคนเฉยเฉยชา ฮะ ครับ เมื่อนี้จัดใหญ่ๆเลยนะครับจัดใหญ่ๆเป็นหมอลำก่อนแล้วความเป็นจริงก็ได้ไม่ใหญ่บ่ต้องตกใจหุ้มาเฮ็ดห่านใหญ่ดนตรี อีมาลึกคือคืนแถมมาเป็นตาแม่บ่ได้ฟังลำได้ฟัง เออบ่ได้ฟังจังได้เรียนลำมาตั้งสามสิบปีเนาะ อันมื้อนั้นผมเอามาแถมให้ซื้อๆดอกให้สมหน้าสมตาพี่น้องบ้านเฮาตบมือสวดๆกับผู้นำแน่ครับจัดใหญ่ๆอย่างซี่ได้ไหมครับ เออวัยรุ่นกระถาสะก่อนเด้อมีเบิร์ดโซแนลเราอยู่น้ำข่อยนี่ ครับได้เบิร์ด ครับครับครับได้เบิร์ดได้เบิร์ดแต่ว่าให้เป็นจังหวะเป็นช่วงฟังหมอลำชาตีนี่ฟังไปได้ตั้งแต่เด็กน้อยออกไม่ผุน ครับออกเกินว่าฮอดรับเบี้ยยังชีพอ้าวขอเสียงผู้รับเบี้ยยังชีพเนี่ย เปิดดีใจว่าจะได้ฟังล่ำ <laughs> อีกจังน้อยฮะพอพ่อใหญ่บ้านขึ้นสิได้ฟังบ่ละหัน <laughs> เอาฟังลำซะก่อนครับ มากับคุณลำเตยมีธรรมได้ยินข่าวว่าเดินทางมาตั้งแต่ไสก่อนเหรอ
จังหวัดเลย
คนจากวัดเหลยตัวนี้ ฮะ
เป็นเศร้าไทยเลยค่ะ
โอ้ยค่อยเคยเอาเข้าไปซีอยู่เออเคยไปสีเข้ายบเสาไทยเลย ใครว่าไปสีเข้าหานั่นก็ว่าสิไปเอาหำเข้าหนำ ฮะ
สี่บ่ได้ก็ห้ามมันนั้น
เออค่อยว่าสิไปสีเข้าแล้วว่าสิเอาหำเข้าหนำเพิ่นกับบ่ให้ ก็เลยได้ซีฟรีนะ บ่ห้ำติ
ห้ำบ่แม่นห้ำเด้
โอ้ยภาษาไทยเลยภาคไข่เบาตัวเทียบตัวแดนเอามีไทยเท่าสดพร้อมติ โอ้โอ้ขออภัยด้วยพี่น้องทางบ้านเด้อครับมันเป็นการเบาสนุกสนานสนานซื่อๆเด้ โอ้แล้วเนาะ เออเอาละแล้วจังมันสาธุสาธุสาธุกุกุสันโทเนโกนาคัมมโนกัสสโพโคตโม สีเอ้ยสีสีอริยเมตตายกแล้วจังว่าคุณเอ้ยคุณคุณเบดอนมารดาคุณครูบาอาจารย์เลวฮะนี่พร้อมคุณสินคุณทานคุณแก้วสามประการจกมาปกมาบังจกมากัง มาเล ในวันนี้ โอ้ ละน้อ คนเออ เอาละฮะนี่จะมันสาธุสาธุเด้อขาขอนบนอบนิ้วหัตถบาทบังเสียนเลียนประนมมือนบนอบพระคุณคู่ไหวขอถวายคู่ไหวเนื้อเสียงเก่ากระหม่อมประนมมือนบนอบมาเนื้อคิวละบางเสียงเวลาผมเสียเอื้อนหลอกพระโอษฐ์เผยเสียงพร้อมเดิมพอพร้อมสำเนียงเช้าเดินให้กดฟังทางคายขยายก็ไปตามเรื่องเลียงไปให้ได้ของเด้อคุณพอไปอันใดอย่าได้ของสมองเสียมเสียแปลมสารทุเด้อขัดแม่นคุณพ่อคู่ขอให้มาช่วยแอมสถิตแทบในตัวอย่างนั้นลาอย่าในมัวเมาหลงบดลงลำน้ำปองแม่นสิพิษหรือของบ่เขาลองเขาใส่ คุณละพระไตรขอให้มาช่วยกับมาบังไว้อย่าได้ท้องคุณนันละนี่พระพุทธช่วยปองพระธรรมมาสองสองตานี่พระสงฆ์มาลัดนี่สวยบางอย่างเก่าคุณพระบิดาเอาให้มาดันพร้อมพำหรือคุณพ่อให้มาจำจองถึงดึงเข้าใส่ทางอย่าได้ละขาดคางโลบหลีกแว่นเนสางละทุเดอทรณีสูตรนี้ผู้ล้วนล่องตนให้มาโดนดานเขาผู้ในตัวพวกกระหม่อมนำระวังแวดความผู้ตัวขาโยโสยามดึกอันใดให้ไหลมาจางน้ำดึกอันใดให้ไหลมาจางน้ำว่ายามแม่กระแสนไหลกุลนีพระไตรทั้งสามให้มาตามตัวข้านำรักษากระผมไม่เวลาลำอย่าได้ปล่อยโอ้ยโคนเอ่ยบาสีอ้อยออดเป่ากะลำเกี่ยวเจียบประชันสารทุเดอในผู้อาจารย์นั้นผู้เคยสั่งสอนมาชูละวิชาผมไปให้เลื่อนไหลไว้ลวยย่อเมื่อถวยเนื้อเก่าในบางคมเก่ากระหม่อมผู้ขากลมละลึกแล้วปนมเกตเกณฑ์สาสารทุเดอคุณผู้บาให้มาชักให้ซอยทางทางเบาให้ผ้าดาวผ้าดูดยะบนตายไข่โงองพุทโธเลิศลำให้นำมากำสวยของดึกสักน้อยให้เสียงคือจ้างของกองสนาละนันโหไปละมาดูมาฟังหนังปะลุมผมลองให้เสียงห้องเสียงหาวยาวไปจะได้ลายอธิบายพูดได้ยะมีให้ขาดคำสาลตุเดยกบเลิศลำวงเอกอละหันแล้วหันเอแล้วหันเอให้บรรดาละมาไข่ปองสิลำวันเนทรณีนางหน่อยสุพญานาคให้มาช่วยคำผู้นำขานยาสุไลสาลตุเดยกับเทพทรไทยพระเนาอยู่เมืองสวรรค์เวทละสุวรรณเหลือขุดให้มาเทียมสองข้างเวลาวางแขนปอนหน่วยหน่วยก็ให้อ่อนย่อประกอบยกขึ้นให้คนจ้องสองเหลียว เอาละฮะดีกัดฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คนสารฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คนสารหมายความว่าเมื่อได้มาลำงานสัตว์เจ้าภาพทุกทุกคนต้องทราบกันอยู่เด่นได้มาในขึ้นเว้นที่เสียงกันขาดคู่แต่ฟังเด้อหมู่ข้างนอกขอกทำมือเนียนแล้วในสิเขาสารนำว่าลำชิงจำบวชมือเนียนเด้อได้สิเขาในประกวดผู้เรียกเว้นบอนดีก่อนผู้ใดเสงเมรำนักผู้ไลสั่งเปรียบเด้อพ่อใหญ่ในประโดดกันดังว่าเรียกไข่ในหังแล้วแต้มพวกคนพระสิทธสินให้แต้มก่อนละผู้ใดสีแก้มละปัดเบิงดีกีได้คัดก่อนไผ่ดีละมาลำหมวดอ่างไผ่ลำดีละก็มีผู้จ้างงานต่อที่หลังนี่ดึงพอนี่ผู้ใดบอนดีก็จะเอาไปฟังสัทธายามพอเมื่อนี้ก่อนไผ่นอสิลำขาดลำจังให้พวกท่านละคอยฟังดึกมาจากหน่อยพวกบ่ลำกะสิปล่อยก่อนพอสอดมารอไปอีกเว้นละมันชวมมงกลัวกลัวสิเห็นดีเห็นสวรอน้อยคอยดูพวกหมอลำเรียละมามีคู่แข่งกันวันนี้ไพ่บอลดีเด็กมาให้ฟังก่อนเดือพอพอเขาจอดนครเขาใส่กันนครเขาใส่กัน ขอบคุณครับคนจะได้ไปฟังล่ำเป็นกมูเถอะ โอ้ยมาคือมาตะนอนหน้าเถอะเนาะ หมอแค้นเอาใส่เงินเป็นบ่บุหมอแค้นก็ได้ เอาฝากให้มาหมอแค้น เอาเงินในลูก เออ เบากับบ่เบาได้พอนี่เป่าอย่างเดียว เออซ้ำนี่ท่านได้คุณล่ำเตยหมอลำก่อน เหตุแห้งกับบ่ได้ เพิ่นสิว่าหมอลำซิ่ง บ่ได้เฝ้าได้ฟังล่ำก็ล่ำไปเรื่อยๆสะก่อนมันสิเป็นบทเป็นบาทให้ผู้โถผู้เฒ่าฟังไปสะก่อน ผู้บ่าวผู้แพ้วเฮาก็ กินยากระใสเส้นไปสะก่อน กับยาสตรีน่ะกินโลด บ่ไปหยังในวัดในว่า มื้อนี้บ่มีเหล้า เพราะผู้ใหญ่พี่บุญพันวามิตรยาสตรี เออฮะ
ปนะ
น้ำปานะ เออน้ำปานะเบิ้งสังเกตเบิ้งข้างขวดมันสิมีหูบสร้างหูบเสียดอกบ่ผิดพนาวาเออกินโลด <laughs> เอาแม้จังไหนก็แล้วแต่เมื่อนี้ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเจ้าภาพสัตทีที่ได้ให้ซาตีดอกมาล่ำมาลองถึงพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณคือกันที่มานั่งเป็นทาละปังหมอลำคู่กับถึงพวกถึงหมูดอกคนห้างปางเดียวส่วนว่าพวกพลเลี้ยวหน้าไปทางอื่นก็ขอบคุณสองหมื่นที่บ่สนใจส่วนผู้นั่งทางในนั่นกับอยู่แคมห่านก็ขอบคุณสองล้านแถมอีกสองแสนที่ฟังลำฟังแคนใจจดใจจอขอบคุณเด้อยังแม่ยังพ่อผู้เป็นสร้างกองบุญผู้เป็นสารทุนอัดไพ่เบียบาทใจเพิ่นใสสะอาดว่าคักแน่ปานอย่างจะมาลำมาปะวะไลลอยไหลสั่งสาธุเด้อขอให้เจ้าสมดังความแมงความหมายมีเงินใส่หลายๆดอกอย่าเขินอย่าขาดม้วนโลค่าพยาธิให้ห่างออกสิบว่าบุญพลาดอกเจ้าท่านมือนี้ให้จะไปถึงที่นสวรรค์เมืองแม่นพวกหมอลำหมอแค้นกับบ่มีแนวให้ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่สุขสำราญอยู่ตุ่มลูกตุ่มหลานดอกธรรมะค่าคืนขั้นนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นขั้นงอนหลับไปเอาเงินอีกก่อนอุ้ยมาปอนให้ยังย่ำนี่บ่ ครับขอบคุณครับ หมอแค้นหมอแค้นคือบ่ให้ทีเดียวรถเนาะ แต่ว่าก็ยืนอยู่นี่ละป้อนเรื่อยๆว่าเป็นยังดอกโซฮอนมาเอื้อนเศร้าเนี่ยโอ้พ่อเลย ขั้น ขั้นนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นขั้นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนขั้นแบดมือไปก็ให้ได้เงินล้านออกจากบ้านให้จะล้มคุ้มคำขั้นเจ้าล้มแล้วก็แบ่งให้หมอลำมาใส่น้ำแหน่ เอออีกขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่สุขสบายเด้อมีลูกไส้ก็ให้บอกนอนสอนง่ายมีลูกสาวก็ให้แก้มปลาไหลคนหักคนหอมนายอำเภอมาตอบมือสี่มือหาส่วนคุณลุงคุณป้าก็อยู่ดีไม่แห้งมาเบิ่งการแสดงว่าของหลานเมื่อนี้จะสมีเก็บไข่คะแนนใดมาพามีเก็บไข่คะแนนใดมาพาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดำดังหมายขอบคุณเด้อน้องอายซุ้มบ่าวสาวกีขอให้มีความสุขอยู่เยืนยาวมันคัดพรได้นั่นวาสาตีสี่กาว สาธุเด้อพวกผู้บ่าวกำทั้งพุ่นก็อยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีฮี่ให้ได้เมียผู้ดีดอกพี่ทอกระสอบให้เจ้าได้ผู้สอบดอกผู้หักผู้แพงให้ได้ทั้งได้แท่งออกจนปันหำตากเอาสาธุเอาซุ่มผู้บ่าวนั่นน่ะ เออ ส่วนผู้สาวนั่นก็หากยะนินท่ากาลีหาเทอายซาตีเว้าสุยเว้าเปิ่นขออภัยสะเกินเด้อผู้แสผู้สาวคิดถึงเข้าบอนสิไปทางหน้าอายในบ่ได้ว่าให้เจ้าดอกพ่อหน่อยเห็นนางคอยฟังล่ำสาบลาไปนี่พ่ออยากกราบขอบบุญขอบคุณจากพระกันทำบุญมายังนอศาสตร์ก่อนจังมันเข่าจนพรไผ่ไผ่นั่นก็ดีกิริยาผ้าที่คองงามตลอดศาสตร์ที่บุญบ่หอดเพิ่นดอกทั้งโตจนหลอดงามพาโลแก้มแดงปล่อยลอยวาสนาหมอจอยได้แค่ยืนมองขอบคุณเด้อย่างของซุ่มผู้สาวผู้แสขอให้พ่อตั้งแต่ของดับของดีขั้นได้ผัวแล้วได้ผัวแล้วก็ให้ห่างให้มีสมใจเจ้าคืดยาสู้ได้ผัววืดขี่เหล่าเมายามักเศร้าหน้าก็ให้ได้เศร้าหน้าซ้ำบายหายปวดมักตำรวจก็ให้ได้ตำรวจแล้วเด้อทองคำกันมักหมอลำก็เมาอายหมอลำซาตีนี่โลดกันบ่ตีว่าเล่าสูงตกอยู่คือทอลงสีก็มาจองซาตีเดียวเขาเอาก่อนพะนะ เป้าไปเบิดสวรรค์ขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งผู้สร้างกองบุญดอกทองผู้มาเบิงต่อไปนี้ก็สิได้ตุ่มเปิดเปิงนั่นกับสาวหมอลำก่อนสิเว้าให้ผมขอท่านนำดอกในเด้อพี่น้องบ่อนได้มันบกพองความเว้าความจ๋าเมื่อนี้ผมได้มาลำบุญคุณพอก่อนจะได้ติดต่อไปเว้าไปว่านว่าให้ตัวผู้หลานนี่ละซาตีสี่ขาดให้มาฟัดมาฟาดนี่กับสาวหมอลำมาเห็นดีเห็นดำกันโลดข้างหนึ่งตัวของผมนี่ก็จึงตกลงปงใจมาหอดแล้วกับบ่มีแนวใดมาตอนดอกแม่มีก็มีตั้งแต่เสียงลำเสียงแขนขัดอยากได้เงินแสนเงินพันเงินหมื่นไปเอาน้ำผู้อื่นสากรเด้ออาส่วนว่าผมนั้นหน้าสุดปานจกพกมีแต่เหล็กไฟพกนี่ละอันหนึ่งทนทนเว้ามาแล้วหลดเป็นตาลูโตนเจ้าของเอานี่ที่บ่มีสิทธิทุกยากปากหมองให้แต่หัวบ่หยองเท่านั้นละเท่าพ่อกับรูปร่างมันรอปานพระเอียนเขียนพวกผู้สาวมาเวียนมือซีมือหาผู้ลังคนเขาละซาว่าผมนี่มีของดีตั้งที่แท้กับบ่มีแนวใดจักอย่างแต่ว่ารูปว่าห้างปันปานดาล่าหนังผลได้พอใหญ่กับซื้อเสียงมันดังตอนตีเทิงหันไปล่ำหาล่างบ้านโอ้หมอลำไฟไส้มาคือพระเอกหนังเกาหลีแต่พนาคาวา ฮะ
ตาถึงเนาะ
โอ้ยข่อยก็บ่กล้าเถียงแหล้วเนาะเพราะว่าหลักฐานมันก็ท่นทั่วอยู่ปานนี้เนาะ เออเอาคือไผกับทางหัวมันเถอะแต่ว่าข้อสำคัญเห็นคนผู้ดีจังเจ้ามันสิอดเกี่ยวได้ติ เออแต่พ่อใหญ่เด่นก็บอกข่อยเกี่ยวเจ้าแต่อยู่ทั้งลางพุ่นนี่แต่ว่าอดเอาสักวันย่าพี่ให้ขึ้นทั้งเวทีสักวันว่าซั่นว่าว่า ฮะ
พ่อใหญ่เด่น
เอาพี่ผู้ใหญ่บ้าน ครับ ผู้ใหญ่เด่นศักดิ์
พ่อใหญ่เด่นศักดิ์
ครับพี่ผู้ใหญ่พี่บุญ นี่มีแต่ให้อย่างเดียวหน่อยแต่ว่าหาให้กินดีดี <laughs> ประธานผู้จัดงานเออสองท่านร่วมกับคณะกรรมการทุกๆท่านจะมันดีใจให้ไปหาหมอลำชาติวสันเอ้ยไปขอเอาบ่จ้างดอกพะนาวเออคันว่าขอมันแพงก็ซื้อเอาหลวดแม่ผีมันเป็นอย่างสั้นก็เลยจัดให้บักง่ายอึกตึงหลวดว่าต่อไปมาฮอดแล้วให้เกี่ยวเจ้าจักบาทซะก่อนน้องนุ่งเขาสิทาโดด มันละงามคือพ่อใหญ่พี่บุญละวายดีเด้แล้วเนาะเห็นอยู่ในโทรทัศน์ละเท่าเท่าวัด บัดตัวจริงละงามงามพะนะต่างกันกับหมอลำซาตีหลาย บัดในโทรทัศน์นี่เท่าเท่าพะนะบัดตัวจริงละเท่าก็ในทีวีอีกมันยังวายอีกอยู่ เอาละฮะนี่จะสาวนางเออจะฟังเดินน้องฟังเดินน้องเจ้านับเอาเออนับแต่เลียวเห็นหน้าปัสเดชลงมาผู้จากปากกระดงดงละมาเด้อคนเลยเหลียวเบิ่งทรงว่ามันเทียบตอนไทยในห้องแห่งสวรรค์คิ้วขาดคันละคิ้วขาดคันละเป็นลันน้ำเชียงเชียงอยู่ในโลกาบ่เท่านางงามย่อยข้อนางแขนสายสอยลาเลกาขาดคอซาตีลำซาตีลำในข้อเกี้ยวได้บ่อภัยบางบางเห็นบ่ละมันพี่เว้าเล่นไว้งามมาจริงจริงจังเขาก็ลือสันนำมาซามานานเลวเขาว่าแนวรามเสือพระอินทร์มาใหม่แนวรามเสือพระอินทร์มาใหม่มาโปรดภัยพี่น้องชาวเชื่อมุปชาหรือแม่นบ่อะไรมันเจ้าในบ่ลามแม่นบ่อะไรมันเจ้าในบ่ลาพวกเขาซาดังดังให้ฟังเขาลือซากันหลดมันแล้วประชาชนเขาว่าว่านางงามของโลกลำเตยนางว่านั้นลำเตยนางว่านั้นว่าคือเจ้าแม่นบ่หรือแม่นบ่อะไรมันเจ้าเนมบ่แม่นบ่อะไรมันเจ้าเนมบ่โอ้แม่ละบ่ขอถามเธอเธอไปคนละงามไม่ไปใช่คอเกี่ยวคนงามไม่ไปใช่ก็เกี่ยวว่าเห็นละกันบันนี่สิขอจ่าเกี่ยวหน่อยโอ้ยนางเอ๋ยโอ้ยนางเอ๋ยเป็นพญายามสดสิขอเบาเติมแถมแก้มเอ้ยแก้ม มันบ่ถือดอกพี่ ผมสอบมาอย่างดีพ่อสวยๆนี่ละ ฮะ
ยื้อน้ำอยู่
อืมถือกระจิเป็นหยังถือว่าผัวกับเมียกันหลดขึ้นมาตั้งหันเนี่ย
ย่านเพิ่นตกเก้าอี้
พอเพิ่นล้วนน้ำอ่ะ
ไปบ่เงือกว่ากันนะ
แก้มเอ้ยแก้มเอ้ยแก้มบัดไปใช้เลี้ยวในผู้สอนแก้มมาสวนผู้ใดแดนนาละสิได้อยู่สดไอ้นอนหลวมหอมเตียงเจ้าเตียงเลียงเตียงเลียงจะพอใส่ยังยังให้เลียงอายไปเนี่ยยาสุเบิดแทนและให้แลพี่ลำเลียวลำเลียวให้แลพี่ลำเลียว แม่ลำก่อนนี่เฮ็ดง่ายๆนึงได้แม่มันบ่ลาบ่มีใหญ่เด้ เอาละฮะนี่คันเว้าซ้ำนี่ภาษาก่อนนอละนายเว้าซ้ำนี่ภาษาก่อนนอก่อนเว้าซ้ำนี่สาก่อนนอก่อนสิพาเข้มพ่อบ่เดินดงไปหน้าบ่สิพานางนอบ่เดินบ่ดมโสมเรามีนานแล้วมีนานแล้วรอมีเราเลี้ยงละบ่ลมเพียงเป็นหันจากเทียนละบ่เอิญสร้างลงตาจากเทียนละบ่เอิญสร้างลงตาในศิลาคนก็มาลวงกายข้าวควงงอมาลาในลมบ่ลมเชยห้อยห่วงหอมในสวงโอดเอา หอมในสวงโอดดอกคันเองเจ้าบ้านเริ่มขะเหลียวเบิ่งนันคันอันนาได้มัดป่าเมิดคึมปีไม่แถมเถิงเลิกเลิงไหลอาบลูกห้ามเพื่อนละคำละเคืนละวันละเหมือนเขาเนื้อน้องกองป่าอัดทันนละมันละขันแดดเต่าเข้าสู่พ้องภูมิเลี้ยวเบิ่งแน่เลี้ยวเบิ่งแน่ในวันนกอีจุบจิกจอกค่อยตอมสมเสียงมันละขันขันเอนั่นละขันห้องคณะซับดวนในดงกำเถื่อนเดือนละสิบเอ็ดฮอดแล้วนาวจอยคอยไปลิงเบิ่งไม่ว่ายี่ยองลมตีลิงเบิ่งไม่ว่ายี่ยองลมตีไม่ลมวีลมผัดลัดลงดงคอยมีเริ่มพอมีเริ่มพอไปลมไว้ลมตองแล้วเพื่อนเดินเดียวไปคนเดียวไม่จ้อยค่อยสู่บ่เห็นตาหน้านวลละแค้นส่วนแน่นหนาบ่แค้นเออ